สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิตา คำมูล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเชียงของ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ วันนี้จะนำมานำเสนอนวัตกรรม Excel Land แดนมหัศจรรย์ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
นวัตกรรม Excel Land แดนมหัศจรรย์ เป็นนวัตกรรมเกมเพื่อการศึกษา โดยการนำโปรแกรม Microsoft Excel มาสร้างเป็นเกมที่มีเนื้อหาหลากหลาย โดยบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ครอบคลุมทั้ง แปด กลุ่มสาระ ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบ พื้นฐานการเขียนโค้ด การเขียนโปรแกรม สูตรการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ความรู้ด้านภาษาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ความรู้ในด้านของภาษาไทย ศิลปะ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ความรู้รอบตัว ด้วยการออกแบบและวิธีการที่น่าสนใจ และมีประสิทธิภาพที่จะช่วยให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกสนาน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์ที่หลากหลาย วัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อยกระดับความสามารถด้านการเขียนและการอ่านภาษาต่างประเทศ ทักษะการแก้ปัญหาและคอมพิวเตอร์ของนักเรียนให้สูงขึ้น สอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาต่างๆให้สูงขึ้น สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้แท้จริงผ่านประสบการณ์ด้วยตัวเอง สี่ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน จุดเด่นของนวัตกรรม มีความแปลกใหม่ กล่าวคือ สร้างจากโปรแกรมตารางการทำงานที่โดดเด่นในเรื่องของการคำนวณ และคนนิยมใช้ในการสร้างงานด้านการคำนวณมากกว่าจะนำมาใช้ในการสร้างเกม ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถเล่นเกมได้ เหมาะสมกับทุกเพศ ทุกวัย สามารถบูรณาการได้กับหลากหลายวิชา เป็นสื่อการสอน แบบทดสอบ และสื่อในการนำเข้าสู่บทเรียนของครูได้